สวัสดีวันนี้อยู่กันในเกม อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็กดนี้เลย อันที่สอง นี่แล้วมันมาหน้านี้ ซึ่งเกมนี้เป็นการจำลองการต่อสู้ นี่ผมจะเอาอันนี้ โอเคครับ วันนี้ผมเป็นนักข่าวหนึ่งวันอ่ะโอ้มีคนตีกันนะตอนนี้ ตอนนี้เออนักข่าว รู้สึกว่าพื้นสะเทือนมากเลยฮะ ยักษ์พวกนี้นี่ทุบกันแรงจริงๆเลยคือ นักข่าวก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับโอ้โหไปแล้วเอ๊ะ เมื่อกี้หนูแวบนั่นไง
นะคะ
สีฟ้าชนะ นี่ไง เข้าเกมใหม่แม่สีฟ้าชนะ กดย้อนกลับแล้วก็กดถังขยะเปลี่ยนแมปได้ด้วย epic นี่คืออะไรอ๋อต้องปลดล็อก ต้องปลดล็อก เออ เอาตัวนี้ตัวนี้ น่าสนใจดี แม่มาหนึ่งตัวก่อน หนึ่งตัวสู้กับหนึ่งตัวเป็นไง ลองหนึ่งตัวกันนะ ใช่ เริ่มตั้งแต่หนึ่งตัว เฮ้ย สีฟ้าชนะตลอดเลย โอ้โห สีฟ้าว่องไว มาครั้งนี้ ฟ้า เป็นไง เป็นไง โอ้โหยสีฟ้าแห้งตายฮะตอนนี้ อืม จริงๆมันมีการฟาร์มเลเวลด้วยนะ ออก เข้าเกมใหม่ เอ่อ อันนี้อันนี้ ชึบ ชึบ มา ครั้งนี้ใครชนะไอ้ไอ้ ไอ้เดี๋ยว เฮ้ยยังไงยังไงอะตอนนี้ยังไงฮะโอ้โหปิวไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยตายไปแล้วฮะตอนนี้โอ้ยพังหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วฮะโอ้ยยังไม่พัง เออ เอ้ย ใครจะตายโอ้ยเสมอ โอ้โหเสมอนี่ไง โอเค ไม่ มานี่ มาเยอะๆเลยครั้งนี้ มาประมาณนี้ จะเป็นยังไงโอ้ยโอ้ยยิงยิงยิงเหรอ เฮ้ยยิงยิงด้วยโอ้ยตายไปหนึ่งคนโอ้ย โอ้ยเหลือหนึ่ง ยิงไม่โดนสักคนเลยอ๋อนี่อ้าวสีแดงชนะเป็นไปได้ไง ถือ ดอกเข้าใหม่ โอเค ก็ เอาเออเอ้ยอันนี้น่าสนใจ ถ้าใครอยากให้สู้กับตัวไหนก็คอมเมนต์ได้ด้วย ได้เลยนะ ไม่ใช่ได้ด้วยได้เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเสมอ โอ้โห ถ้าไม่เสมอคือทีมสีแดงชนะ เออ เข้าใจ มาคราวนี้เอามาเยอะๆเลย มาเยอะๆเอามาเยอะๆเอามาเยอะๆชุบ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 มา ใครจะชนะ ดูมุมสูงกันบ้าง โอ้ โอ้โห ดู ดูสิ ดูการยิงของเขาโอ้ยเออ เออสวัสดีด้วยนะฉันคือนักยิงปืนระดับโลก แล้วคนนี้ล่ะ ไปสอบถามเขาหน่อย สวัสดีฉันคือยิงปืน ยิงปืนทั้งวัน เอา ปืนทั้งวันเหรอ ได้เขาจะอะไรอ่ะ ถามเขาไม่ทันละเขากลายเป็นหลุมศพไปแล้วนะ เน่เน่เน่ยิงเข้าไปยิงยิง เป็นไง โอ้โห ดูสภาพเขาแล้วเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้ยยิงมาแล้วนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรพูด ใช่ เออโอ้ ทีมแดงเยอะกว่าทีมฟ้า เป็นไปได้ไง ทีมฟ้าต้องเยอะกว่าสิยี่ออกเลย โอเค เออเปลี่ยนแมปไปทะเลทราย เฮ้ยจริงๆมันมีช้างด้วยนะ นี่ไงช้าง ถือถือถือ ถือสองตัวปะทะสองตัวก่อน สองตัวปะทะสองตัว มาจะเป็นไงใครจะชนะอือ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  อือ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  เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนี่ช้างชนช้างใช่ไหมเนี่ยอ๋อตายไปหนึ่งตัวแล้วเฮ้ยทีมเราตายไปหนึ่งตัว เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวแต่แต่ฝั่งเขาเหลืออีกสอง ทีมเขาครบเป๊ะ หอย ไม่ไหวแล้ว ผมต้องเอายักษ์มา ไม่ไม่ แต่เรามีสามเพื่อนนะ ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยชน ช้างชนช้างอันนี้ ช้างชนช้างต่อไปยักษ์ชนยักษ์ฮ่าโอ้ทุบแล้วทุบแล้วยังไงตอนนี้โอ้ทุบ ทุบ ทุบทุบตูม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  เราจินตนาการเออเสียงมันสิ ตูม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  ก็จะประมาณนี้นะมาดูมุมชัดๆกันบ้างตอนนี้ช้างก็กำลังขวิดโอ้ยตายไปตัวหนึ่ง ตัวตัวนี้ก็เหลือตัวเดียวฮะ ลุมสามลุมสามก็ไปสิครับ มา อันนี้เพิ่มมา เฮ้ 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 มา เป็นยังไง เรียกได้ว่าสีฟ้าชนะอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องเดาไม่ต้องคิดไม่ต้องถามก็รู้ใช่เลย เออ โอ้ดูตรงนั้นสิชุลมุนวุ่นวายมากตรงนี้ ชุลมุนวุ่นวายมาก เดี๋ยวนะ เออคือ เขาไปโกรธใครมาเนี่ย เออ โอ้ยโอ้ยทุบทุบ เรียกได้ว่าไม่ต้องเดาไม่ต้องคิดไม่ต้องถามไม่ต้องตอบเลยนะ คือ สีฟ้าชนะแน่นอนเออไม่ต้องตอบไม่ใช่เหรอ เออ ไม่ต้องตอบแต่ก็ตอบ ใช่ โอเค ลบก่อน เออเอาตัว เดี๋ยวนะ ตัวนี้น่าสนใจ นี่มาหนึ่งตัวก่อน เอออ่ะไปไหนแล้วแล้วไปไหนเนี่ย อ๋อกลับมาโอ้ตัวนี้ก็กลับมา มาไม่เอา สรุปตัวนี้ไม่สู้กัน โอเค ต่อไป เอา ทหารนี่ นี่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 เอามาเยอะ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 ชึบชึบ นี่ยิงกันยิงกันโอ้โอ้โอ้ยสีฟ้า สีฟ้านี่นำมาแล้วโอ้ย หมดเกลี้ยงสีฟ้าชนะ มา อันนี้กองทัพสุดท้าย นี่ให้กองทัพสุดท้าย อืมมาสู้กันครั้งสุดท้ายเลย เลยจะ โอเคมา โอ้โหโอ้โหตายกันมันตายกันเป็นกระสอบข้าวกระสอบดินกระสอบทรายกระสอบหญ้าเลย โอ้ย นี่ยิ่งกว่า เอ่อยิ่งกว่าลือล่มยิ่งยิ่งกว่าล้มอีกแล้วเนี่ย โอเค โอเคจบคลิป ดีกว่า บ๊ายบาย